สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับผมสำหรับใครที่ใส่ใส่เกียร์ถอยเนี่ยเวลาเดินหน้ามาแล้วใส่เกียร์ถอยเนี่ย ใส่ยากๆอะนะ ก็ให้ใส่เกียร์สามไปก่อนนะครับพอพอยัดเกียร์สามไปปุ๊บเนี่ย ให้ดันเกียร์ถอยเลยนะครับผม พอเหยียบปั๊บเนี่ยดันเกียร์สามไปก่อนแล้วก็ปลด ปลดจากเกียร์สามปั๊บเข้าเกียร์ถอยไปเลยนะครับมันจะเข้าง่ายนะครับผม เนี่ยมันจะเข้าง่ายกว่านะครับ ถ้า ถ้า มีอีกอย่างหนึ่งถ้าไม่ถนัดเกียร์สามก็ใส่อย่างนี้นะครับ ก็ถ้ามันไม่เข้าก็นะครับ ถอนคลัตช์มานิดนึงถอนคลัตช์มาประมาณสัก อ่านิ้วนึงอ่ะ ถอนถอนคลัตช์มานิดนึงแล้วก็ ใส่เข้าไปนะครับคือต้องจังหวะนะค่อยๆปล่อยคลัตช์มาถอนคลัตช์มานะครับแล้วค่อยใส่เข้าไปนะครับมันก็จะใส่ได้นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ อ่าเล็กๆน้อยๆนะครับเอามาฝากกันนะครับผมเพื่อใครใส่เกียร์ถอยยากนะครับสำหรับ Isuzu สามร้อยหกนะครับผม